สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิว Yoru นะครับสีแดงและเดี๋ยวเราจะไป spoil อัปเดตใหม่ของ week หน้า หรือว่าอัปเดตหน้านั่นแหละคุณผู้ชมครับผมเป็น part ที่ สอง จะเป็นอะไรนะครับผมจะมีอะไรเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กดไลค์กดแชร์ขอ สองพันไลค์ขึ้นไปนะครับอย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งเสียงผมเป็นงี้เพราะว่าผมเพิ่งตื่นนะครับขออภัยจริงๆจุ๊บๆนะไปไปดูคลิปกันเลยดีกว่าก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go โอ้เดี๋ยวนะเรามาอยู่ใน map อะไรวะเนี่ยฟิเมอร์
อะไรวะเนี่ยพี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <chuckles>
<laughs> โอเคคุณผู้ชมกูค้างมือค้างไหมอู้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 
เออ ค้างค้างครับค้างครับ
ค้างค้างค้างโอเคนะครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ใน
<chuckles>
map Blox Fruits ก๊อปนะครับก๊อปเกรด A นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าคุณผู้ชมก็ลองอ่ะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะเล่น map นี้ใช่ไหมและเดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบกับ map หลักด้วยนะฮะโอเคคือว่า map นี้เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับ Yoru สีแดงนะครับผมไอ้นูเปอร์มัน cast ไปแล้วนะผมอ่ะจริงๆอาจจะ cast กับนูเปอร์แต่ว่าไอ้นูเปอร์มันไปฉีดยานะครับเพราะว่ามันโดนพิษสุนัขบ้ากัดแล้วมันจะกลายเป็นหมาบ้านะครับผมอันนี้ก็ต้องไปดูติดตามช่องมันได้นะครับนูเปอร์วันนี้มันไม่ได้มานะคุณผู้ชมเอ้ากูค้างอีกแล้วคือเซิร์ฟนี้เนี่ยมันจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าบอกเลยว่าผมไม่แจกนะครับ map นี้ไม่แจกเด็ดขาดนะครับเด็กๆโอเควันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับฟีเมอร์นะนี่นะฮะฟีเมอร์คือเด็กผมเอง
เออค้างสวัสดีครับพี่ชาย
เออก็เดี๋ยวโปรโมทช่องน้องๆหน่อยละกันชื่อช่องอะไรครับ
ชื่อช่องฟิล์มเมอร์เขาผม
โอเคครับก็ไปติดตามช่องน้องผมได้นะครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวถ้าเกิดคนดูชอบอะไรเงี้ยลองไปคอมเมนต์คลิปล่าสุดมันนะว่าจะให้ทำ Roblox อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวมันอาจจะทำนะครับแน่นอนถ้าคุณผู้ชมไปให้กำลังใจนะโอเคไปคลิปนี้ผมขอเลย สองพัน ไลค์เดี๋ยวเรามารีวิว map ก๊อปนะครับว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับแต่เอาจริงๆนะกูอยากเปลี่ยนเซิร์ฟมากคือคนเข้ามาเยอะมากๆนะฮะโอเคปะลุย let's go เอาล่ะฟิเมอร์มาเดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อนดีกว่า map เนี่ยรู้สึกว่าจะเหมือนกับ map จริงๆอยู่นะคุณผู้ชมเหมือนเลยแหละเพราะมันก๊อปมาโอ้ยกู lag กูค้าง
โอ้ยค้างค้างค้าง
ค้างค้างยับเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหคอมแรงขนาดไหนก็บอกเลยนะครับ
<laughs>
lag เพราะว่าเหมือนกับเครื่องเซิร์ฟเวอร์เขาไม่ดีหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้เหมือนเป็นแบบก๊อปกากากอะคุณผู้ชม
<chuckles>
เข้าเกมมาปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมดูเวลดิโอ้โหไอห่าเอ้ยหนึ่งหมื่นเวลนะครับเงินกับดูเงินดิพันล้านคุณผู้ชม ally ได้ไหม ally ไม่ได้นะ ally ไม่มีให้ ally นะครับผมแล้วก็ up stat ไม่มีนะโอเคเดี๋ยวเรามาจับ Yoru ก่อนอ่ะพี่เมื่อลองจับดูดิ
อันไหนพี่อันนี้เหรอ
โยรุ Dark Blade อะเห็นไหมดีอะดีเออนั่นแหละอันนี้ก็เป็นโยรุขาวดำนะครับเฮ้ยฟันได้นะนี่ skill มีไหมเฮ้ย
เย้โคตรเท่
skill มีอยู่อู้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 ดีดีดี
โอ้ เออเออเออ อย่าอย่าหากดนะ
skill X ไอ้เหี้ยกดทีเดียวแหลกเลยคุณผู้ชมเฮ้ยแต่ว่า skill Z ไม่มีเนาะไม่มีนะเองลองกด Z ดูไม่มีมันเหมือนกับแบบชักเงี้ยคุณผู้ชมอ่าแต่ไม่มีแต่ว่า
ไม่มีพี่ เออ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 
skill X อะมึงลองกดดูสองคนมาลองกดมาหนึ่งสองสาม
เออสองสามเออ
เออดิเออ
ข้างข้าง
ข้าง ข้างมันเลยคุณผู้ชมดูดิหูแหลกแหลกโอเคอันนี้ก็เหมือนกับแบบ
โอ้
map อาหลักนั่นเองนะครับผมมันไม่ใช่ map หลักหรอก map แท้ดีกว่าเอออันนี้คือ map ปลอมนะคุณผู้ชม map ก๊อปนะฮะโอเคต่อไปนะครับผมอันนี้ไม่มีอะไรนะครับผมอันนี้ก็ไม่มีอะไรอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมการตีคาตานะคาตานะก็ไม่มีนะครับอันนี้คืออันนี้ก็ไม่มีนะครับผมโอ้ไม่มีสักอย่างเลยนะครับเรามากดตรงกระเป๋าดูมีไหมกระเป๋าเองอะ
ก็เอาตัวไหน
ขวาขวาข้างบนเห็นไหมตรงขวาแล้วมันจะเป็นสามสามจุดอะเห็นปะสามจุดอะสามจุดเห็นไหมกดมาแล้วก็จะเลือกกดที่กระเป๋า
อ๋อ อ่าเห็นแล้วพี่ชาย
อ่ากดตรงกระเป๋าอ่ามันจะมีของมาใช่ไหมสามอย่างปะวอเคลลี่ลองใส่ดูซิไม่ได้นะครับลองจับนี่ดู
ใช่ใช่ ใช่
Dark Blade สีแดงอู้ ลองจับดูดิน้องโคตรเท่
เย้ เท่เกิน
map หลักไม่มีนะอันเนี้ยเฮ้ยจับจับจับดิเย้โคตรหล่อเฟี้ยวว่ะเอ็งว่าเท่ปะ skill ไม่ได้ใช้
ไหนลองลองเอ้าไม่มี
skill ไม่ได้เลยเลยโอเคนะครับผมก็คือใช้
ไม่ได้เลย
skill อะไรไม่ได้นะน้องชายอู้แหลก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 อุก
เออ เออเออเออ โอ้ยโอ้ย
ใช้ได้เหรอ skill อะ
ใช้ได้ ยู เอ็กซ์
อุ้ยเมื่อกี้เหมือนกับ damage เข้าผมด้วยนะคุณผู้ชมในในขอดูดิอยู่เฉยๆดิน้องชายอยู่เฉย
ได้เลยพี่ชายเออเอ้ย
ลองดูดิ เออค้าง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 เอ้ยโดนนะเจ็บนะเฮ้ยมี
เออข้างข้างข้าง อุ้ยอุ้ย
damage คุณผู้ชมเออแต่กูขอฟันธรรมดาดิเข้าปะไม่เข้านะคุณผู้ชมใช่ปะ
แม่ โอ้โอ้
โอ้โอ้แหลกแหลกกูแหลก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 โอเค
ข้างข้างข้าง
Dark Blade ก็เป็นสีแดงนะครับผมนี่เฟียวนะถ้า map จริงเอามานี่ผมคิดว่าเท่เลยนะครับผมแต่ผมว่าเขาไม่แหละคุณผู้ชมยกเว้นจะมีฮาคิเหนืออาฮาคิเกาะนะครับผมที่เป็นฮาคิใหม่ที่มันโหดอะไรเงี้ยอาจจะมีก็ได้นะครับคุณผู้ชมต้องดูกันอีกทีเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาทัวร์ map กันไหมเดินทัวร์ map ดีกว่ามามามาหน้าเกาะผมจะไม่ไปเกาะอื่นนะครับผมคิดว่ามันก็เหมือนเหมือนกันนะครับผมแต่รู้สึกว่าจะไม่มีเกาะอาก็ใหม่นะครับไม่ไม่น่ามีเกาะใหม่นะครับคุณผู้ชมครับผมไม่แจกนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ขออนุญาตไม่ไม่แจกเพราะผมไม่อยากโปรโมท
จะไปพี่
map อาเถื่อนอะไรก๊อปอะไรอย่างงี้นะครับแต่ว่าเมื่อก่อนผมก็ทำนะ <laughs> แล้วคนดูไม่เยอะด้วยนะครับผมก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะโอเคแต่ว่ามันเป็นของ King Legacy นะตอนนั้นมันก็เหมือนกับ map หลักเลยนะครับแต่ว่าสีเลยเนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนครับมันดูแบบจอกอะคุณผู้ชมเข้าใจป่ะ map กระจอกเหมือน map ว่างๆโง่ๆอะคุณผู้ชมดูดิไม่มีอะไรเลยนะครับโอเคไปวิเมอร์เดี๋ยวเราไป map หลักไหม
ได้เลยพี่ไปเลย let's go
โอเคลุยเลยแต่ว่าอาจจะไปโลกหนึ่งนะครับคุณผู้ชมจะไม่ได้มาโลกสองนะแล้วก็จะมารีวิวของให้ด้วยอาการแบบว่าสีของ map อะไรเงี้ยมันเปลี่ยนยังไงหรือเปล่านะครับโอเคปาไป map จริงเลยเอาล่ะคุณผู้ชมครับเรามา map หลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะบอกเลยคุณผู้ชมครับผมโอ้โห map หลักก็แน่นอนนะครับอ้นก็มีพวกผลปีศาจครบเหมือนเดิมนะ แต่ว่า map ก๊อปเนี่ยมันมันไม่ได้มีผลปีศาจนะครับมันเหมือนเอามาโชว์ทำเล่นๆนะครับก็ใครสนใจนะครับซื้อ ยู เอฟ โอ แบบนี้เลยก็ไปซื้อที่ร้านคีตันช็อปได้นะครับอยู่ใต้ล่างคลิปของผมเองนะฮะบอกเลยว่า ยู เอฟ โอ เนี่ยมันเท่มากคุณผู้ชมเป็นของตกแต่งตัวเองนะครับผมใครซื้อแล้วคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะฮะซึ่งพี่ก็ซื้อแล้วเรียบร้อยสวยงามครับอล่ำตาเหมือนกันโอเคไหนอยู่ไหนเนี่ยฟิเมอร์
โอ้อยู่เกาะลิงอ่ะ
พี่ก็มาแล้วเนี่ยทุกนึงนะ
เวล เวลสิบสี่อ่ะ
ไหนวะลิงอ๋อนี่ไงเจอแล้วโอเค
นี่ไงอยู่
เยสโอเคฟิล์มเมอร์ก็เคยเล่นใช่ไหม
เย็ด ใช่ เคยเล่นอยู่
คือต้องถามต้องบอกก่อนเนาะเด็กๆอาจจะงงว่าเฮ้ยฟิล์มเมอร์มันคือใครวะเขาทำอ่า Minecraft นะครับไม่ได้ทำ Roblox นะคุณผู้ชมขึ้นมาก่อนขึ้นมาข้างบนนี่โอเค
ได้เลยพี่ชาย
คือเขาทำ Roblox เอ้ยเขาทำ Minecraft นะคุณผู้ชมไม่ใช่ทำ Roblox นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบเขาอาจจะมาทำ Roblox ก็ได้นะฮะโอเคดูดิโคตรเท่นะครับแต่ดูโมเดลดีๆคุณผู้ชมโมเดลมันจะไม่เหมือนเนาะดูฟิล์มเมอร์มันมันมันดูดาบพี่ดิมันไม่เหมือนกับ map เมื่อกี้เนาะไอ
ไม่เหมือน ไม่เหมือนกันเลย
เพราะว่าไอ map เมื่อกี้มันจะดูอ้วนๆนะครับใช่ไหมดาบมันอ้วนๆเนาะโมเดล
เฮ้ยการถือก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ ผมรู้สึกหรือเปล่า?
เหมือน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 อยู่นะแต่ว่าเนี่ยแหละไอ้ดาบมันไม่เหมือนมันไม่ค่อยเหมือนเลยนะครับดาบมันจะอ้วนๆคุณผู้ชมลองเปรียบเทียบดูนะคนตัดตัดดูด้วยนะ โอเค <laughs> บอกพี่การแม่งเลยเจแม่งเอาเอาภาพมาเปรียบเทียบด้วยนะพี่โอเคบอกคนตัดต่อแป๊บ
<laughs>
<laughs> นี่นะครับคุณผู้ชมก็คือแบบมันสวยนะครับลองเปิดฮาคิดูนี่เลยดู
<laughs>
smooth กว่านะครับทุกอย่างเลยนะครับผมด้านของสีฮาคงฮาคินะครับเท่มากๆนะครับผมสำหรับดาบโยรุเนี่ยนะครับนี่แหละคุณผู้ชมครับแต่ว่าเอาจริงเนี่ยผมก็อยากเห็นโยรุแดงนะผมว่าเฟี้ยวมากๆเลยก็ว่าได้เนาะนูฟิเมอร์คือมันเท่นะเพราะว่ามัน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 ยังไม่เคยมาไงคุณผู้ชมถ้ามันมาก็เฉยๆหรือเปล่าไม่รู้นะอาจจะแรงขึ้นผมว่าในอนาคตเนี่ยอ่าแต่ว่าผมก็ไม่กล้าพูดหรอกว่าโยรู
เท่ๆ
V วี สาม มันจะเป็นของแอดมินนั่นแหละแต่ว่าอาจจะมีอีก วี สาม อีกอย่างหนึ่งมั้งผมก็ไม่รู้นะก็ต้องดูอีกทีหนึ่งและคุณผู้ชมครับตอนนี้ map Blox Fruits ก็ใกล้จะอัปเดตแล้วเหมือนกันนะครับผมก็ต้องรอต่อไปนะครับว่าจะอัปเดตอะไรมาเดี๋ยวขอสุ่มผลให้เองก่อนเอ๊ะเผื่อได้ของดีดีไหมล่ะมึง
เย็ด ๆ ๆ <chuckles>
ผลบอมกระจอกกระจอกนะครับคุณผู้ชมโอเคก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาคลิปอัปเดตหน้าละกันนะครับเดี๋ยวเรา spoil ในนี้เลยเนาะแล้วผมจะแจกโค้ดด้วยนะครับโค้ดคูณสองทั้งหมดอยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมโอเคป้าคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่าถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่มีก็ก็ก็ไม่ได้ดูนะคุณผู้ชมครับนี่มาเรามาดูนะครับ ผมขออนุญาตปิดเสียงนะเออเดี๋ยวพี่การก็ใส่เสียงอะไรอย่างอื่นกันแล้วกันนี่นะครับคุณผู้ชมก็เปิดมาเป็นอะไรเนี่ยเกาะอะไรอะเกาะแคนดี้เหรอไม่ใช่เกาะเกาะบิ๊กมัมนะคุณผู้ชมเกาะบิ๊กมัมเลยนี่ว่านะครับผมนี่ครับเกาะโฮเค้กเหมือนเดิมนะครับผมก็อัปเดตเกาะโฮเค้กขึ้นมาใหม่เนาะแล้วก็ฟีนิกซ์ตื่นนั่นเองนะครับผมโคตรสวยอันนี้ต้องขอชมเลยนะฮะอันนี้คือฟีนิกซ์ตื่นนะครับหลังจากที่คนดูเนี่ยคอมเมนต์กันเยอะมากว่าผลฟีนิกซ์เป็นผลที่ค่อนข้างจะกระจอกมากเลยแบบพี่อ้นครับมึงดีได้ฟีนิกซ์แล้วมึงดีใจเพื่ออะไรอ่ะไม่ผลโคตรกากเลยเว้ยตอนเนี้ยจะมีผลฟีนิกซ์ตื่นแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะกลายเป็นผลกากอยู่หรือเปล่าและคนดูชอบมาบอกนะนี่เห็นไหมโคตรเท่เฟี้ยวจริงเอฟเฟกต์สวยงามนะครับผมคุณผู้ชมครับนี่โคตรเท่อันนี้คือผลมันตื่นแล้วนะอุ้ย
เย็ด เท่จัด
skill นี้เหมือนกับเป็น skill ไอ้นี่เลยว่ะอ่ะที่มันทุ่มอ่ะคุณผู้ชมแต่ว่าอันเนี้ยมันจะออกมาสามทางนะนี่คุณผู้ชมเห็นไหมสามทาง โคตรเท่นะฮะโอ้โหเฟี้ยวเกินอ่า part สองเนี่ยเขาน่าจะอัปเดตแค่นี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบมีหลายอย่างนี่เห็นปะอันนี้คืออะไรเอ่ยเฮ้ยการต่อสู้ใหม่เหรอคุณผู้ชมอุ้ยเดี๋ยวนะ superhuman เหรอเฮ้ยใช่ใช่แน่ๆคุณผู้ชมได้เป็น superhuman นะครับผมโอเคแล้วก็เจ้าทะเลแบบใหม่นะครับผมที่เขา spoil กันมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเจ้าทะเลแบบใหม่นั่นเองนี่เลยครับโอ้ ยอดนะ สวยนะเนี่ยคุณผู้ชม
โคตรเอา
เนี่ยคุณผู้ชมดูดิ ดูภาพมัน โอเค กูขอ cap ก่อนทำปกคลิป โอเค นี่ เท่นะคุณผู้ชม แล้วก็เอฟเฟกต์ของฟีนิกซ์นะเฟียวเนาะฟิเมอร์ขนาดฟิไอไอฟิเมอร์มันไม่เคยไม่ไม่เคยเล่นนะเนี่ยคุณผู้ชมเฟียวไหมเฟียวเท่าเท่ากับไมค์ครับไหมเนี่ย
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว เฮ้ยเกินไปเปล่า
เออเอ้ย
<laughs>
เกินไปหรอน้องชาย ก็ถือว่าเฟี้ยวมากๆนะฮะสำหรับฟีนิกซ์แล้วก็ R Super Human แล้วก็นี่ครับผมแน่นอนครับเจ้าทะเลใหม่นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของคลิปนี้ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกัน ใครอยากมาดูก็ดูได้นะฮะ โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่กับฟิเมอร์เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับเพิ่งตื่นนะพูดติดๆขัดจริงๆ อย่าลืมไปตามช่องไอ้ฟิเมอร์ด้วยนะฮะโอเคบ๊ายบายนะจุ๊บๆที่รัก